อีกแล้วเป็นซ่อนแอบกันอีกแล้ว
Yeah, boy.
มันโดดไปฝั่งตรงข้าม
Surprise, motherfucker.
โดดก็เฮียอะไรสัตว์มันรอกูอยู่
ไม่เดี๋ยวมันโดน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยโดดไม่ถึง
ดูคน
Hello there.
เฮ้ยมีหลังเราไอ้บอสเราลงก่อนไอ้เหี้ยมึงลองแยกไปดิเดี๋ยวกูเอาขวาให้มึงเอาซ้ายไป
มีตีนึง โอเค
เจอลูกซองไอ้สัตว์จะหลุด ไปตึกแดงว่ะ กูชินแล้วกูชินแล้วข้างล่างกล่องเต็มเลย มันโดดไปฝั่งตรงข้าม
Surprise, motherfucker.
โดดก็เฮียอะไรสัตว์มันรอกูอยู่
แม่งโดดออกไปคนนึง
กูไม่มียาเฮีย
ยิงไม่ตาย
ได้แล้ว แล้วอยู่ไหนวะมันมี 4 คนเลยไม่ใช่หรอ
นำเอ้ากี้กูตก เจอเลยสาม
มันอยู่ตึกใจเย็นหน้านี้
ห้าคน
Watch out!
ใช่ตัวเดียวกันปะวะ มีตัวนึงอยู่ในนั้นมีตัวนึง
หลังบ้านหน้ากู มึงยิงฟรีนะถ้ามึงอยู่บนหัวกูอะ
เก็บหมวกแม่งไว้ เดี๋ยวตัวท้ายแล้วมึงเห็นมันมากี่ตัวกูเห็น4นะ
สี่
อีกแล้วเป็นซ่อนแอบกันอีกแล้ว
Yeah, boy.
นั่น
ชัดเจนเนี่ย
ยิงก่อน
เชี่ยกำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลย
ว่า มันเป็นแว้นเลย
<laughs> ฟาร์มเลยครับ ไม่มีหามเนี่ยมันไม่มีปอกเลยเฮ้ยเชี่ยใครเล่นคานอ่ะ
เฮ้ยคน
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อ๋อชัดเลย
ยิงมึงเหรอ
ไม่ใช่ยิงใครไม่รู้ เฮียกูไม่อยากวิ่งไปเลยวะ ไอ้บอสอย่าเพิ่งวิ่งไปใจเย็นดูก่อน ไม่ใช่บอทแน่เล่นคา ไอ้เหี้ยข้างหน้าเราเลย
นี่ไงตัวคาตรงเขา
Watch out!
นี่ไงไอ้ที่มันหันหลังอยู่มันหันหลังอยู่
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง มันจะรอเราเอ้ยใจเย็นใจเย็นกูขอคลิปก่อนกูขอคลิปก่อน
Nope.
ขอคลิปก่อน
คนละตัวคนละตัว
กูตัวซ้ายให้แป๊บนึง
มึงเอาขวาไปขวาซ้ายเอาเหี้ยเอาไง
ตัวซ้ายเอ้ยแป๊บนึง ตัวซ้าย
ขวาซ้ายนะขวาตัวนี้นะ
หนึ่ง
Watch out!
ขวาตัวนี้
ปิดให้ละ
โอ้ยหัวแตกหัวแตก ไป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 ที่
มึงขับมึงขับมึงขับ สัตว์
โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบ ดึงจังหวะก่อนดึงจังหวะก่อน
โดนโดนโดนเม็ดเดียว
ดึงจังหวะก่อนเพื่อนอย่ารีบอย่ารีบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยอย่าวูวามอย่าวูวามไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนิ่งนิ่ง
เหี้ยแล้วมึงไม่ขึ้นไปให้มันซ้ำมันน่ะ
โอเคกูไหลตกเขากูไหลตกเขา
อย่าวูวาม
ไม่เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนใจเย็นใจเย็นอย่าตื่
อย่าตื่นตัวใช่ไหม
นเต้นอย่าตื่นเต้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตรงไหน
มันจะบนรถ กูขึ้นมาบนรถกับมันไอ้สัตว์เนี่ย
ไหนวะ
กูขึ้นมานั่งบนรถเดียวกับแม่งไอ้เหี้ย
มันจะทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัส
เหี้ยมุกมุกมุกเมื่อกี้มุก บอสบอสเดี๋ยวกูไปดักเขา
Marked a location.
รอเลยเดี๋ยวมันมีพวกมาเว้ยพวกท้ายวงแม่งมาแน่
เฮ้ยข่าวนี้สวยเลย
หน้าเราหน้าเราหน้าเรามันไม่รู้มันไม่รู้
ไปที่กูก็ตกมากเลยว่ะ
ไอ้ไก่ไอ้เหี้ยมึงอย่าบังกู
ที่หลังเข้าไอ้ที่
อ้าวเฮ้ยหลังเข้าแป๊บนึง
โอ้โห
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เขา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย ไม่กล้าแล้วครับ
กลัวแล้วครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเรา
เฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นเดี๋ยว มึงอย่าโลกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมึงทำอย่างนั้น
ไว้อย่าโลกอย่าโลก ไอ้สายก็มีอีกว่ะ
เฮ้ยเอามันดีเอามันดีแบบ
เฮ้ยเหี้ย buggy ใครไอ้สัส
เฮ้ยเนี่ย โมโหโมโหโมโห
เหี้ยจะโลกทำไมก่อนไอ้สัตว์แค่นี้ทำเป็นโลก
ทำกูโลกเหรอ เฮ้ยมีรถจอด อย่างนี้ว่ะพวก
Watch out!
เออรู้แล้วก็มันยิงมาไงที่มึงบอกมีรถอ่ะ
บักกี้มาบักกี้มาใต้ตีนไอ้ที่ ตรงนี้ตรง นี้
Watch out!
สัตว์ดิสัตว์ดิ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ มันไม่รู้มันไม่รู้
มันไม่รู้แต่มันไม่มาว่ะไอ้เหี้ย เจ็บเจ็บ
ผมไม่โดนไปดิไปดิ
ไปอีกเลยเหี้ยมันไปไกลแล้วตี้มันอ่ะสัตว์
ตรงนี้มีคน จอดรถนะที่
Watch out!
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอากูไปด้วย
มึงก็เอา buggy มันไปสิ
อุ้ยขาดยิงเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยอยู่ไหน เหี้ยยิงเพื่อน
เออเออดีมากดีมาก
ยิงเพื่อนกูไปที่ ชาร์จเปล่าดิ
ไม่ช้าแต่กูขึ้นมาข้างบนยิงมันฟรี เฮ้ยต้องชาร์จว่ะต้องชาร์จว่ะบอสไปชาร์จดิ
โอเค เอออ้าวไอ้สัตว์ มันชุบเร็วจังเลยอ่ะ
เออ มันโคตรไวเลยเฮีย
กูชิด หมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยเหรอ โอเคโอเค
นี่
เฮ้ยคนมาวะข้างบนยอดอ่ะดูดิที่เรากำลังจะไปอ่ะ
ไม่มี ไม่รู้อ่ะไม่มี เครื่องกูมันจอมันดำๆว่ะมันร้อนนะ
เครื่องร้อนเครื่องร้อน เฮ้ยวงเปลี่ยนแล้ววงเปลี่ยนแล้ว โบดดูโบดดูโบดบอส
ตรงไหนวะ
โบดมีโบดมีโบดมี
บอกคือตรงไหน
โบดตรงนี้ไง ไปนี่ไปนี่ไปนี่
ผมไม่ได้เล่นแบบดราม่าผมไม่รู้จุดเลย กูต้องมาร์คนิ่ง
ขับตามกูมา โอ้ยเฮียรถบักกี้กูจะพัง
เฮ้ยไอ้ต่อไปต่อขอแวะเอาของ แต่ที่มี buggy ตรงหน้าไอ้มีกระบะนะกูมาเปลี่ยนได้
ตอนนี้มานั่งกินยาก่อน
นี่ก่อข้าวอ่ะ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
นี่กระสุน เนี่ยมึงมาเอากระบะเดี๋ยวกูรับมา
ตอนนี้แป๊บนึงกูกินยาก่อนค่อยเอาก็ได้แป๊บนึง
ขึ้นมา
ใจเย็นอย่าโลก
กูไปอยู่บนเขาก่อนนะ
เออ ที่นี่มีเหรอวะทำไมได้ยินเสียงเหมือนคนยิงเก็บเสียง อ๋อเออที่นี่มีละ เฮ้ยหน้าเนินเรามี
ใกล้เหรอ
ใช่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 
ตรงไหนที่
หน้ากูหน้ากู
ชิดเลยเหรอ
ไม่ชิดมาก
ทางที่เราขับรถมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทางที่เราขับรถมา น็อกน็อก
ตรงไหนวะ
ตรงที่กูเนตอะน็อก
กูเล่นหลังหินได้ปะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป น็อกหนึ่ง
ตรงไหนน้อง
หน้าเนินนั้นอะอีกหน้าเนินหนึ่งออกขวาไปออกขวาไปเล่น อ๋อมันคือตี้หมู่บ้าน ออกขวาไปยิงมันได้เออบอส
เจอนี่ไง
ออกขวาไป ออกขวาไปยาวๆสิ
มัน
อ้าวแล้วหมู่บ้านไม่ยิงวะ
อยู่ มีที่แปดต่อ
ลงไปหมู่บ้านนี้ก่อนก็ได้งั้น รอรถก่อน เฮ้ยหมู่บ้านนี้อยู่นอกวงบอสลงไปด้านล่างลงไปด้านล่าง
ทางไหน
นี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ก็อยู่ได้เนี่ย
ดูของก่อนนะ
โอ้โหเย็ดแม่วงโคตรเหี้ย มาออกซ้ายมา ดูของมันก่อนดูของมันก่อนดูของมันก่อน กูว่าจะไม่เล่นแล้วนะไอ้สองสี่สงสัยต้องจับว่ะ
จริงมาวัดกันอยู่นะ ที่ บ้านนี้มีคน
Watch out!
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มึงวัดมันให้มันน็อกสิ
มัน
ออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
เหมือนมันจะทำท่า มันทำท่าทางจะออก
มันมีอยู่แค่ตัวเดียวเองตรงนั้นอ่ะ
สโมคุน้อยนะ โอ้ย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 
หน้าเนินหน้าเนินบด
ไหน
หน้าเนินโบสถ์ เหมือนซ้ายมีว่ะตรงนี้มีเหมือนตรงนี้มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเห็นเราแล้วนะ
เข้าโรงเรียนก่อนมันไม่เห็นเราเออมันเห็นเราก็ไม่เป็นไรเรามีเนินเล่นอยู่
เออเนินลงแม่งสวยวะ
กูค่อยเข้ามากูไปเช็คหลัง
เฮ้ยกูยิงฟรีเนี่ย
ยิงไป น็อกปะล่ะ ระวังหลังก่อนเสียวหลังตอนนี้ โอ้โหแป๊บนึงเพื่อน
น็อก เฮ้ยเจ็บจัด
น็อกสองเหรอ
ไม่น็อกแต่มันโดนหัวเหมือนกันมีหมวกครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยกลับมาก่อน
กูหยุดไม่อยู่แล้วว่ะเพื่อน
น็อกเอ้ยเข้าหัวอีกหนึ่ง เออไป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 ชิดมันไป ตรงไหนวะ
สโมก
บนระวังหลังนะเว้ย
เอ้า
กูไฟให้
เฮ้ย
กูไฟน็อกสองแล้วใช่ปะ
ใช่
ไปชนบ้านด้านหน้ามัน
หลังคา น้องสาม เดี๋ยวหลังคาตัวเดียว
ตรงไหนน็อก
หลังคาโดดลงมาแล้วหลังคาหลังบ้านนี้ หน้ากู
โอเคโอเค รอก่อนรอก่อน รออยู่
นี่ไงเย็ดมิน รออะไร
เฮ้ยเหลือตรงนี้เหลือด้านล่างนี้ มักเหลือง
หยุดไม่อยู่แล้วเกีย
ใช่เหรอเฮีย ไปกินอะไรมาวะ
ต้องดึงปลั๊กคอมอย่างเดียวอาจจะเกีย
ใช่เหรอเฮียโหดเกิน
ใจมันมาดิ
วิ่งแล้วตอนนี้ แตกเลยวะ
ไหนๆขอยิงด้วยดิ
แตกเลยมันแตกเลย มันไม่เหลือชีวิตรอดแล้ว
จบไปป่ะ
ตัวท้าย
หาป่ะหรือว่ารอ
ในวง
เฮ้ยหน้ากูหน้ากู
ด้านหน้ามึงเลยกูเห็นแล้ว
กูเอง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 
มึงอีกแล้วเหรอ
นี่ ขี้
ว่าเดอะแบกแล้วช็อตเดียวคุยเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะทำไมมึง MVP วะ
อ่ะเหี้ยมึงดูด้วยกูทั้งเรื่องทั้งชุบ พูดจาดีๆ
กูน็อกเหรอตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ
ไม่น็อก เออ damage กูน้อยกว่า